ใช่คุณยายไหมบี
คุณยายค่ะ คุณยายคุยโทรศัพท์อยู่
ตอนนี้ลงได้เลยนะครับ
คุณยายหรือคุณป้า
คุณยายเลยค่ะ
คุณยายเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะไป
บ้านฝั่งนี้ก็ชิด
ได้ได้ครับ ฝนตกไม่เข้าบ้านล่ะครับ
ยังค่ะ
ยัง วันนี้ฝนตก คุณยายอันนี้สวนคุณยายเหรอ
จ้า สวนเขาเช่าไว้
สวนเช่าไว้
จ้า
โอ้ น่ารักมากเลย
สวัสดีครับ
วันนี้มาพัทยาขับรถผ่านมาเหมือนเดิมครับแล้วก็เจอคุณยายนั่งขายผักน่ารักมากยายชื่ออะไร
จ้า
ยายปิ่น
จ้า
ยายปิ่นนะครับนะปลูกเองเหรอครับยาย
จ้า
เนี่ย
อื
ผักน่ากินมาก
ม
น่ากินมาก
จ้าสวัสดีค่ะ
ขายยังไงยาย
ถุงละยี่สิบจ้า
ถุงละ
ถุงละยี่สิบ
ถุงละยี่สิบบาท
จ้า
อ่าใส่ถุงให้ผมหน่อยครับผักบุ้งน่ากินมาก ผักบุ้งเอาไปกินกับส้มตำบี
ใช่ค่ะ
อันนี้อะไรยายบีอันนี้อะไร
ผักกะเพราค่ะ
กะเพรา
อุ้ยวันนี้ผัดผัดให้ดิวหน่อยนะ
ได้ค่ะ
ผัดหมูแล้วค่ะ
ผัดกะเพราใส่ไก่กะเพราไก่
โอ
จ้า
้
ใส่หมูก็ได้ ใส่ไก่ก็ได้
ใส่ถุงเลยครับอันนี้เอาขึ้นรถเลยบี แตงเนี่ยสี่ถุงอันนี้เขาเรียกแตงอะไรยายผมไม่เคยเห็น
แตงกวาจ้ะ
อันนี้แตงกวาบ้าน
ไม่ปกติมันจะเป็นสีเขียว
อันนี้ปลูกเองไงคะบอส
อ๋อ น่ากิน
จะเอาอันไหนอีกจ๊ะ
เอาหมดเนี่ยเลยครับยาย
เอาหมดเหรอ
ใช่เอาหมด
อ๋อเอาหมู
แล้วฝนตกด้วยประเด็นคือวันนี้ฝนตก แล้วดู location ดิ พี่ๆดูนะ แล้วคุณยายขายให้ใคร <laughs> ยายปิ่นขายให้ใครก็ขายได้ไหมยาย
ใช่
วันนี้ขายได้ยังผมว่ายังไม่ได้แน่เลย ใช่ไหม
จ้า
น่ะเออ น่ารักด้วยนะเนี่ย อันนี้มัดเท่าไหร่ยาย หรือว่าขายเป็นกำ
ห้าบาท กำละห้าบาท
ห้าบาท
ห้าบา
อันนี้คุณยายขายห้าบาท
ท
คุณยายปิ่นนะครับ อายุเท่าไหร่แล้วยาย
อายุเจ็ดสิบ
โอ
โอ้โห
้ แล้วถั่วก็น่ากินมากดูพี่ๆเอาไปตำตำถั่ว
อืม แต่คุณยายแข็งแรงมากเลย
เมื่อกี้อ่ะผมขับรถไปแล้วนะยายแล้วทีเนี้ยเห็นคุณยายแล้วฝนมันตกด้วยไง ก็เลยคิดว่าอุ้ยวันนี้ขายน่าจะขายไม่ได้แน่เลยก็อุดหนุนยายปิ่นซะหน่อยนะครับ บีมาช่วยคุณยายใส่ถุงหน่อยแล้ว
ได้ค่ะ
ยายอายุเจ็ดสิบยังสู้ชีวิต
สี่สิบ
มีลูกตาลด้วยนะ เนี่ยลูกตาลเนี่ย
สี่สิบห้า
หอมมากเลยอ่ะ เอาไปทำไอ้อะไรนะบี
ไหนคะ
ขนมตาลแต่เราทำไม่ได้
ขนมตาล
สี่สิบห้า
อืม
อัน ก็ยี่สิบ สี่สิบห้า
สวยมากเลยอ่ะบรรยากาศ
สิบหกสิบ
อุ้ยถั่ว
ตัวเท่าไหร่มัดล่ะรับนับไหม
ยายมีคุณตาไหม
กำละสิบ จ้า
มีคุณตาไหมหรืออยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวจ้ะ
อยู่คนเดียว
อันนี้ถั่วเก้าเก้านะคะเก้า
จ้ะ
เก้ามัด
เออ
โอ้ยลูก
โอ้ย
สุดเยอะ
ฝนลงเม็ดเยอะแล้วเนี่ย คิดตังเป็นไหมเนี่ยยาย คิดตังได้ไหมอันนี้อะไรยายห่อข้าวมากินด้วย
จ้าของเขาเมื่อกี้ไม่ได้กินข้าวเลยข้าวเมื่อกี้
โอ้โห
อ๋อกับข้าวคุณยายน่ารักมาก กินยังไม่ได้กินข้าวเลย
จ้ามันดีกินข้าวเที่ยง
อ๋อ เท่าไหร่อะเนาะวันนี้
ไม่ได้ไม่ได้นับ
ไม่ได้นับปกติยายขายได้วันละเท่าไหร่ วันนี้ขายได้ยังวันนี้ขายได้ยัง
เพิ่งได้ยี่สิบจ้ะ
เพิ่งได้เท่าไหร่
นี่เพิ่งได้ยี่สิบบาทสามสิบบาท
อ๋อเพิ่งขายได้ยี่สิบบาท ยี่สิบสามสิบ
สามสิบห้าบาทสี่สิบ
สามสิบห้าบาท ยายน่ารักอ่ะ ยายอยู่คนเดียวเหรอ
จ้า
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวไม่มีลูกไม่มีเต้าเหรอยาย
มีค่ะ
มีลูกทำงานยัง
ลูกทำงานแล้วค่ะ
ลูกทำการทำงาน
ลูกทำงานอยู่โน่นอยู่บอวิน
บ่อวิน
จ้า
ยายรวยไหมอาถามก่อน
ถ้ารวยยายจะขายผักทำไม
เออ มีมีพอมีพอกิน
จ้าก็จะใช้ขายผักขายอะไรได้กิน
แล้วยายเอารายได้จากไหนมามาซื้อนู่นซื้อนี่
ซื้อผักนะ
ขายผักเอารายได้จากผักอย่างเดียวเหรอ
จ้ะขายผัก
อืม
ลูกสาวเขาปลูกผักให้ขาย
มีมีตังเก็บไหม
ไม่มีจ้ะ
ยายไหม <laughs> ดูดูต้องถามไงเพราะว่าตอนนี้ยายอยู่หน้าสวน แล้วถ้าสมมติเผอิญว่ายายเป็นเจ้าของสวนน่ะ เอออะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยถ้าเจ้าของสวนได้สวนแค่นี้อุ้ยดีใจ
อ๋อ อันนี้ก็มา
ยายก็ไม่ได้อยู่นี่นะนุ่นยายอยู่ศรีสะเกษจ้ะ
ยายอยู่ศรีสะเกษ
จ้ะ
แล้วทำไมยายมาขายที่นี่
ลูกสาวพามาอยู่นี่มาอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน
อ๋อแล้วใครหาทำเลให้ยายว่ายายมานั่งตรงเนี้ย
จ้ะ หลานจ้ะ
หลานหลานบอกว่าให้ยายมานั่งขายผัก
จ้ะ
อ๋อแล้วแล้วรับมาจากไหนครับ
ผักนะ
อ่า
ผักก็ไปซื้อเอามาปลูกมาหวานเองปลูกเองจ้ะ
อ๋อ ปลูกแล้วก็เขาเอามาให้ยายขายหรือยายไปหาของเอง
ยายเขาเอามาเองจ้ะ
อ๋อวันนี้มีแค่นี้
จ้ะ
ขายวันละแค่นี้นะ
จ้ะ
อ๋อพอมีพอกิน
จ้ะพอใจขาย
<laughs> เออ น่ารักอ่ะวันนี้วันนี้ยายคุณยายปิ่นขายได้สามสิบห้าบาทมาเจอน้องดิวพอดียายรู้จักผมไหมเคยเห็นผมไหม
ไม่เคยจ้า
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเนาะ
จ้า
เออน่ารักนะอ่ะวันนี้ให้คุณยาย ยาย
โอ้ยทำไมเยอะจัง
<laughs> ยายบอกให้เยอะอีกแล้ว เอาเก็บไว้กินข้าวนะครับจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะ
อืม
ให้จริงๆนะยาย
โอ้
เคยเห็นแบงค์พันบ้างไหมนานมาแล้วเนี่ย
ไม่เคยเห็นเลยจ้ะ ขอบคุณค่ะ
อวยพรให้ผมหน่อยยาย
โอ้ยเป็นตามไปเป็นคนที่รักเอ้ยเรียกอันนั้นบนอันต่างอันเมียอันพอลพอลบนอันนั้นนกที่นากับบนในจัดปรารถนาที่มันนั่งเอ็มพรหมธิดาสาธุให้ทำให้รวยเด้อ
ขอบคุณครับยาย โอ้โห วันนี้ได้เข้าบ้านแล้ว
จ้า
เก็บดีๆนะใช้ได้นานไหมสามพันเนี่ย
ไม่นานอยู่ค่ะ
ยายนานอยู่
จ้า
สู้ๆนะครับคุณยาย
จ้าค่ะ
เจ็ดสิบแล้วปีนี้
จ้า จ้า
ยังแข็งแรงอยู่ได้เป็นร้อยปี
ไม่ไม่เอาหรอกร้อยปี
อยู่ได้เป็นร้อยปี ขอให้อยู่ร้อยปี
แข็งแรงแข็งแรงครับ
จ้า
สุขภาพแข็งแรงนะครับยาย
จ้า
ไม่เจ็บไม่จน
จ้า
อยู่กับลูกกับหลานนานๆนะยายนะ
โอ้ยไม่จนนะก็จนอยู่
วันนี้เจอคนใจดีรู้สึกไงครับยาย
ภูมิใจมากเลยค่ะ
ภูมิใจ
จ้า
ดีใจเนาะยายเนาะ
จ้า
ยายไม่สบตาผมเลย <laughs> ใครผ่านมานะครับก็มาอุดหนุนยายปิ่นได้นะครับ แต่ดิวดู location แล้ว น่าจะ อันนี้ยายรู้ไหมซอยไหน
คนน่าจะเป็นคนพื้นที่มากกว่าเลยซอย
ซอยไหนแถวไหนเนี่ย
ยายไม่รู้เลย
ยายไม่รู้ดิวก็ไม่รู้เลยแล้วเราผ่านมาพอดีจังหวะที่ผ่านมา
ใช่
ขอบคุณนะครับคุณยายสู้ๆนะ
จ้า จ้า
วันนี้เป็นกำลังใจให้คุณยายปิ่น
รัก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 ทุกคนนะ
รักทุก
ขอบคุณมาก
คะ
คนรักทุกค
ครับขอบคุณครับ
นยายภาษาภาษาบ้านยายหน่อยบอกรักเป็นภาษาศรีสะเกษหน่อย
สลัน
อ่า
สลันสลันสลัน
อะไรนะยาย สลัน <laughs> น่ารักนะครับนะ
จ้า
ไปแล้วครับคุณยายไปแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับนะ โหแล้ว location น่ะพี่ๆดูนะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าป่าเขาเรียกว่าป่ากล้วยฝั่งนี้ก็ป่ากล้วยคุณยายก็นั่งอยู่เงี้ย
ใช
แล้วฝ่นตกด้วยประเด็นเนี่ยเห็นไหมฝนตกจริงจังเนี่ยส่องมาตรงนี้เนี่ย ฝนตกครับพี่ๆแล้ววันนี้ฝนตกด้วย ยายเดินเดินมาหรือลูกมารับ
เวลากลับบ้านเขามารับ
อื
อ๋อเวลา
ม
เดินไม่ไหวหรอกเดินไปมันก็ค่ำเลยเนาะ
กลับบ้าน เออ สู้ๆ
ยืนไม่ค่อยได้ไงไม่ใช่ยาย ยืน ก็ยืนไม่ได้นาน
โอ้
ยายยายยืนไม่ค่อยได้เหรอ
ยายยืนไว้มันไม่ค่อยตรงหรอกปวด
ก็เจ็ดสิบแล้วยาย
โอ้ย
แต่ก็ดูแลสุขภาพด้วย ดูแลสุขภาพด้วย ขอบคุณนะยายนะ
จ้ารักรักรัก
คร
รัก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 ั
รัก
บ
ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผ่านมาเดี๋ยวมาอุดหนุนใหม่
จ้า
โอเคไหม
จ้า
โอเคขอบคุณครับ
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไปไปด้วยไหมไปส่งไหม บ้านอยู่แถวไหน
บ้านอยู่แถวนี้
ใกล้ๆไหม
ใกล้ๆนี่แหละ
ไปไปส่งไหมเนี่ยให้ให้ผมไปส่งให้ไปส่งคุณยายไหม
โอ้ยส่งได้ไหมอ่ะ
<laughs> ลูกมารับกี่โมง